อ้าว หนูยิ้ม นี่ โบนี่สีสวยดีจัง น่ารัก น่ารักน้ายืมหน่อยนะ
อ้าวหนูเดชวิ่งหน่อยสิครับ
คุณอารับนะครับ
เดชเตะบอลเป็นหรือเปล่าเนี่ย
นิดนึงครับก็เล่นเป็นครับ
อ่ะหนูเดชรับ
นี่
เตะบอล
นี่
ปึ๊บ เฮ้อ่ะนี่ ฟึบ ฟึบ
นี่
เจ้าคะ มานานแล้วหรือคะเจ้า
ครับ
แหม เล่นบอลกันน่าสนุกเชียวหนูเดชเนี่ยก็ไม่เห็นชวนพี่เลยนะ ให้พี่เล่นด้วยคนสิ เล่นลิงชิงบอลกันดีไหมหนูเดช
เอาเอาเอาเล่นลิงชิงบอลให้พี่หนูยิ้มเป็นลิง
ไม่เอาให้เจ้าดิเรกรุดเป็นลิงดีกว่า
อ่ะได้ครับเดี๋ยวผมเป็นลิงให้
หนูเดชรับนะ
ระวังดีๆนะ หนูเดชเอาบอลมานี่หนูเดช
เจ้าค่ะเจ้า
หนูยิ้ม
เจ้าอย่าเล่นหนูเดช
เอาบอลมานี่ เดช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 
หนูเดชนะ เจ้า
จะวิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหน
เจ้าอย่าตามมาค่ะหนูเดช
บอมมานี่บอมมานี่บอมมานี่ หนูยิ้ม
หนูเดชแล้ว ส่งมาหนูเดช หนูเดช
หนูเดชหนูเดช
ทางนี้หนูเดช หนูเดช
พ่อ พ่อเลยพ่อพ่อพ่อพอกันที เจ้าคะโตแล้วนะคะ เล่นเป็นเด็กๆไปได้อะดูสิเหงื่อออกโซก ไปล้างหน้าล้างตาค่ะ รุ้งอยากออกไปนั่งรถเล่นแล้ว
หนูเดชไม่อยากนั่งรถเล่นหนูเดชอยากเล่นลิงชิงบอล
ใช่หนูเดชพี่หนูยิ้มก็อยากเล่นลิงชิงบอลเหมือนกัน
อยากเล่นก็เล่นกันไปสองคนพี่น้องสิ ไปค่ะเจ้ารุ้งอยากนั่งรถเล่นแล้ว
เอ่อ เราเป็นประชาธิปไตยต้องฟังเสียงส่วนใหญ่ เอ้าใครอยากเล่นลิงชิงบอลต่อยกมือขึ้น
คุณพี่คะ น้องต้องการความช่วยเหลือจากคุณพี่ค่ะ
อ้าว เด็กๆหิวกันแล้วหรือของว่างออกจะเป็นกอง
ไม่ใช่เรื่องอาหารค่ะคุณพี่ คิดถึงแต่เรื่องกินอยู่ได้อะไรก็ไม่รู้ ลูกๆของคุณพี่นั่นแหละค่ะตัวการชอบมารุมมาตุ้มเจ้าพี่ใช้ให้เธอเล่นด้วยใช้ให้เธอทำนู่นทำนี่ราวกับเธอเป็นคนเลี้ยงเด็กก็ไม่ปาน คุณพี่คะ เธอเป็นเจ้าเป็นนายนะคะ คุณพี่ควรจะสอนลูกๆไม่ให้ลืมข้อนี้
เอ๊ะแปลกนะคะอีฉันก็ไม่เคยเห็นใครสักคนที่จะลืมว่าเจ้าดีเรกรุดเป็นใครแล้วก็ไปใช้ท่านให้ทำนั่นทำนี่นอกที่
แม่พูน
ขอโทษค่ะ อีฉันมันพูดผิดเองไม่ดีเอง
เจ้าบ่นกับเธอหรือรุ้ง
ใช่ค่ะ เจ้าบ่นใหญ่เลย เจ้าบอกว่าเจ้าอยากพารุ้งออกไปเที่ยวเล่นข้างนอก แต่พอลูกๆของคุณพี่ กวนให้เธอเล่นด้วยเธอก็ต้องยอมไม่กล้าขัดใจเด็กๆน่าสงสารออกจะแย่ คุณพี่คะ คุณพี่ควรจะปรามลูกๆให้รู้จักเกรงใจเจ้าบ้างไม่ใช่ทำตัวเป็นเด็กเหลือขอไม่รู้จักกาลเทศะ
เมื่อพลาดหวังจากละอออน เจ้าคุณนราภิบาลเคยเบื่อหน่ายผู้หญิงทั่วไปเป็นพักใหญ่ แรกพบทองไพรำ เขาเพียงอยากจะลองว่า ผู้หญิงที่อื้อฉาวไปทั้งเมืองคนนี้ มีดีตรงไหน ยศจึงหลงไหลถึงขั้นทิ้งภรรยา แต่เขา กลับได้พบความจริงว่า ถ้าละอออนเป็นอาหารชาววังที่เขาเฝ้าชะเง้อแต่เอื้อมไม่ถึง ทองไพรำ กลับเป็นอาหารรสเผ็ดร้อนจานเด็ดของชาวบ้าน โอชะถูกใจ อย่างที่ไม่เคยมีอาหารชาวกรุงจานไหนเสมอเหมือน
คุณพี่กลับมาแล้วเหรอคะ
ถ้าฉันยังไม่กลับ เธอก็คงจะไม่เห็นฉันดอกละมั้ง
แหม พอเห็นหน้าเมียขึ้นมาแล้วก็อารมณ์เสียขึ้นมาเลยนะคะ คุณพี่ไปตรวจราชการลับที่ภาคไหนมาอีกล่ะคะคราวนี้ ถึงหายไปเกือบสองสัปดาห์
<laughs> ก็เธอพูดเองไม่ใช่หรือ ว่าราชการลับ หากฉันบอกเธอไป มันก็ไม่ลับนะสิ <laughs>
เวลานี้ เจ้าคุณนราภิบาล มองเห็นตัวเองเดินเข้าไปอาบไฟวิเศษ ชุบตัวเองให้กลับเป็นชายหนุ่ม ผู้คึกคัก กระชุ่มกระชวย เหมือนหนุ่มลงไปอีกสักยี่สิบปีก็ไม่ปาน
นี่ขอรับ โสมเกาหลีแท้ สำหรับท่านเจ้าคุณขอรับ เอ่อ ท่านเจ้าคุณ กรุณาเรียกกับผมมาพบถึงที่บ้าน มีอะไรจะให้กับผมรับใช้ เชิญได้เลยขอรับ
นายมณี อัวอยากจะเลี้ยงทองไพรำไว้เอง หรืออยากจะแลกกับอะไร หรือก็บอกอัวมาได้เลย ทำไม หรือมีอะไรขัดข้องหรือ หืม
ไม่มีอะไรขอรับ กระผมก็เพียงแค่ดีใจ ที่แม่ทองไพลำ มีผู้ใหญ่รักและเมตตา ถ้างั้น กระผมขอฝากแม่ทองไพลำ ให้อยู่ในความอุปการะของท่าน ให้นานๆด้วยขอรับ แต่ กระผมอยากจะมีเรื่องรบกวน เอ่อ
ก็ว่ามาสิ ถ้ามีอะไรที่อั๊วช่วยลือได้ อั๊วก็จะช่วย
ข้อที่หนึ่ง กระผมอยากจะขอให้บ่อนของกระผมเปิดได้ตามปกติ แล้วไม่มีใครมารบกวนอีกต่อไป แต่กระผมไม่ได้ขอเปล่าๆนะขอรับ กระผมจะแบ่งรายได้ทุกเดือน ให้ท่านอย่างสม่ำเสมอ ส่วนข้อที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายมณี ข้อที่หนึ่ง อัวรับปากว่าอัวจะช่วยลือ เรียกว่าหมูไปไก่มา ถูกต้องสมควรตามธรรมเนียม แต่นี่อะไร ยังมีข้อสองอีกหรือ
ข้อที่สอง กระผมอยากได้บ้านพลาธรขอรับ ท่านเจ้าคุณขอรับ กระผมขอพึ่งบารมีท่านเจ้าคุณก็แค่ว่า ท่านอาจจะมีหนทาง ไม่ให้ส่วนราชการใด มาซื้อบ้านหลังนี้ไปได้ ส่วนเรื่องต่อจากนั้น กระผมจะจัดการต่อเองขอรับ กระผมสัญญา ว่าจะไม่ให้กระทบกระเทือนถึงท่านโดยเด็ดขาดขอรับ